เกิดใหม่ในนิยายที่ตัวเองแต่งแถมยังตุยอย่างน่าอนาถแต่ขอโทษเพราะตัวแม่ไม่รับบทคนโง่อย่างตัวแม่อย่างฉันนี่แหละที่จะพิชิตใจพระรอง นิยายวายโรแมนติกแฟนตาซีแนว omegaverse เรื่องราวเริ่มต้นจากเซรนนักเขียนนิยายตัวแม่ที่โดนกระแสแอนตี้จากนิยายเรื่องล่าสุดที่ปล่อยไป และหนึ่งในคอมเมนต์นั้นมีคนหนึ่งที่เขาจำได้ดี นั่นคือคียานันอัยการที่ดูไม่มีเวลาว่างด้วยซ้ำแต่กลับมีเวลามาด่าเขาที่เป็นนักเขียนซะงั้น ด้วยความเครียดเซรนจึงกินยาเกินขนาดจนตุย รู้ตัวอีกทีก็ตื่นมาในร่างของเซรนนายเอกในนิยายที่ตัวเองแต่งแถมยังตุยอนาถเพราะพระเอก งานนี้ตัวแม่ไม่ยอมเป็นเหยื่ออีกต่อไปจ้า ด้วยความที่รู้เนื้อเรื่องเซรนพยายามพลิกชะตาแต่ชะตาพลิกกลับเพราะสุดท้ายมันดำเนินตามเรื่องเฉย เซรนต้องติดคุกเพราะถูกเข้าใจผิด คิดว่าจะ kill ภรรยาพระเอก แถมในช่วงนี้แท้จริงพระรองต้องมาช่วย แต่เจ้าตัวกลับไม่มา จะมาได้ยังไงล่ะจ๊ะ เพราะตอนนี้ไม่ใช่พระรองคนเดิม แต่เขาคือคียานันอัยการจากโลกปัจจุบันที่โหมงานจนตุยต่างหากล่ะ คียานันที่เข้ามาอยู่ในร่างพระรองที่ตอนจบต้องตุยอย่างน่าอนาถเพราะความแสนดี และเขารู้เนื้อเรื่องทั้งหมดจึงตั้งใจที่จะไม่ยุ่งกับเนื้อเรื่องเด็ดขาด แต่ก็ได้แค่คิดแหละจ้า เพราะสุดท้ายเขาได้รับภารกิจจากระบบที่ให้ช่วยเหลือเซรนยังไงล่ะ โอ้ยงานนี้ตัวแม่จะแพ้พระรองหรือพระรองจะตกหลุมรักตัวแม่กันแน่เนี่ย บอกเลยเรื่องนี้สุดแสนจะอลเวง ตัวแม่ก็แซบแซบตัวพ่อก็ล้อหล่อ ใครชอบนิยายจริตตัวแม่ต้องไม่พลาดเรื่องนี้เลย เขียนโดยขจรพฤกษ์